อุบัติเหตุบนท้องถนน เฮ้ย ทำไมพ่อมารับช้าจังเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
อืม ฮะ
ฮะ
อะ
เกิดอะไรขึ้นล่ะคะคุณพ่อ ทำไมเสื้อคุณพ่อมีรอยเลือดเต็มไปหมดเลยอะ
มีอุบัติเหตุรถชนกันนะลูก ตรงทางแยกก่อนถึงโรงเรียนของลูกตรงนี้ไง พ่อเลยช่วยคนเจ็บ แล้วก็รอจนกว่ารถพยาบาลจะมาน่ะ ถึงได้มารับเราช้ายังไงเล่าเจ้าตัวแสบ
<laughs> คนยืนอยู่เต็มเลย ยังมีรถจอดอยู่เต็มเลยล่ะค่ะคุณพ่อ
เดี๋ยวนี้แถวบ้านเราเกิดอุบัติเหตุบ่อยจังเลย เมื่อวันก่อนก็มีอุบัติเหตุ ฟ้ากับพายุยังช่วยชีวิตเขาไว้ด้วยนะคะ มีอุบัติเหตุบ่อยๆแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ แล้วเราพอจะมีวิธีแก้ไขให้อุบัติเหตุลดลงบ้างไหมล่ะคะคุณพ่อ
มีสิลูก
หืมทำยังไงเหรอคะคุณพ่อ
นั่นสิคะ ฟ้าก็อยากรู้เหมือนกันน่ะ
ทุกคนฟังนะ ง่ายๆเลย ทุกครั้งที่เราจะขับรถยนต์ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งทุกที่นั่ง หากต้องเดินทางไกลก็ควรหยุดพักรถเป็นระยะ และต้องขับรถเคารพกฎจราจร ไม่ขับรถเร็ว ไม่ฝ่าสัญญาณไฟแดง ไม่ขับรถย้อนศร งดใช้โทรศัพท์ และต้องหมั่นตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์ อุปกรณ์ต่างๆในรถให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน
ถ้าทุกคนทำได้แบบนี้อุบัติเหตุก็คงไม่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วลูกรู้ไหมว่าสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุมาจากอาการหลับในไง
จากอะไรเหรอคะ
ก็ถ้าร่างกายของเราอดนอน พักผ่อนไม่เพียงพอ จะทำให้สมองเฉยชา การตัดสินใจไม่ฉับไว มีโอกาสสูงจะวูบหลับได้ยังไงเล่า
แล้วอาการหลับในเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอคะคุณพ่อ
คนที่มีอาการหลับในจะขับรถส่ายไปมาออกนอกเส้นทาง หนักศีรษะ รู้สึกเหนื่อยล้า หงุดหงิด กระวนกระวาย ใจลอยไม่มีสมาธิ จำไม่ได้ว่าขับผ่านอะไรมาบ้าง ช่วง 2-3 กิโลเมตร หาวบ่อย หนักหนังตา ตาปรือ ลืมตาไม่ขึ้น ถ้ามีอาการแบบนี้ให้หาที่ปลอดภัยจอดนอน อย่าฝืนขับต่อไปเด็ดขาด รู้ไหมเด็กๆ
ถ้าทุกคนทำได้เหมือนคุณพ่อ อุบัติเหตุก็คงลดลงเยอะเลยนะคะพี่ฟ้า
จริงที่สุดเลยน้องพายุ
อย่าลืมนะ หากเกิดอุบัติเหตุที่เกินความสามารถของลูกๆ พี่ฟ้าและน้องพายุต้องโทรแจ้ง 1669 โทรฟรี แต่ว่าอย่าโทรเล่นเด็ดขาดนะ
<laughs>
สรุปข้อควรรู้ก่อนโทรไป 1669 เป็นอย่างไร การโทรไปแจ้ง 1669 ผู้โทรควรให้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าเป็นอุบัติเหตุอะไร มีผู้บาดเจ็บในลักษณะใด บอกสถานที่เกิดเหตุและจุดเกิดเหตุให้ชัดเจน บอกเพศและอาการ รวมถึงจำนวนผู้ป่วยด้วย บอกอาการ บอกระดับความรู้สึกตัวของผู้บาดเจ็บ บอกถึงความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจเกิดซ้ำ เช่น อยู่กลางถนน รถติดแก๊ส บอกชื่อผู้แจ้งและเบอร์ติดต่อ ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในเบื้องต้นตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ได้ รอทีมกู้ชีพมารับผู้ป่วยนำส่งโรงพยาบาล นี่คือข้อควรรู้ต่างๆ ก่อนโทรไปแจ้ง 1669 การขับขี่อย่างปลอดภัย ส่วนการขับขี่อย่างปลอดภัยนั้น ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือจักรยานยนต์ ผู้ขับขี่ต้องเคารพกฎจราจร ไม่ขับเร็ว ไม่ฝ่าไฟแดง ไม่ขับย้อนศร คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งทุกที่นั่ง หากขับรถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัย ง่วงไม่ขับ เมาไม่ขับ งดใช้โทรศัพท์ และขับขี่รถอย่างมีสติทุกครั้ง และความปลอดภัยจะเกิดขึ้นกับทุกคนบนท้องถนน